ข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็โจทย์บอกว่าค่า activity coefficient นะครับ หรือก็คือตัวแกมมาของสังกะสีนะครับ แกมมาของสังกะสี ในระบบอะไรครับ Zinc Copper Alloy ซึ่งหลอมเหลวนะครับ Liquid Zinc Copper Alloy ซึ่งอยู่ในช่วงอุณหภูมิตั้งแต่ 1070 จนถึง 1,300 เคลวินนะครับ สามารถหาได้จากสมการด้านล่างนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถหาค่า activity coefficient นะครับ ได้จากสมการตัวนี้นะครับ มีความสัมพันธ์เป็น RT log แกมมา zinc นะครับ มีค่าเท่ากับลบ 31,600 คูณกับ mole fraction ของทองแดงยกกำลังสองนะครับ โดยที่ให้ค่า R เท่ากับ 8.314 จูลต่อโมลเคลวินนะครับ โจทย์ให้คำนวณหาอะไรครับ vapor pressure นะครับ ให้คำนวณหา vapor pressure ของสังกะสี แต่เป็นสังกะสีอะไรครับ คำนวณหาความดันไอของสังกะสี โดยที่เป็นความดันไอของสังกะสีที่อยู่ในสารละลายนะครับ binary solution ของทองแดงกับซิงค์ซึ่งก็คืออะไรครับ โลหะผสมของทองแดงกับสังกะสีเราเรียกว่าทองเหลืองนะครับ brass โดยที่สัดส่วนที่เขาสนใจเนี่ยก็คือมี mole fraction ของสังกะสีเท่ากับ 0.3 หรือก็คือประมาณ 30%สังกะสีนะครับ อีก 70%เนี่ยเป็นทองแดงนะครับ ทองแดง 70 30 ซิงค์นะครับ ที่อุณหภูมิ 1,280 เคลวิน แล้วก็ให้ความสัมพันธ์ของความดันไอนะครับ vapor pressure ของสังกะสีบริสุทธิ์นะครับ ตัวนี้ pure liquid zinc มีค่าตามที่แสดงในสมการด้านล่างนี้นะครับ ถ้าเป็นสังกะสีบริสุทธิ์ จะมีความดันเป็น log P เท่ากับสมการตัวนี้นะครับ หน่วยเป็นทอนะครับ โจทย์ต้องการหาอะไรครับตัวนี้ vapor pressure ของ zinc ก็คือ P ของ zinc ถูกไหมครับ ต้องการหา P ของ zinc แต่เป็น P ของ zinc ที่อยู่ในอลลอยนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็ต้องหาจากอะไรนะครับ ถ้าเราอยากหา P ของ zinc เรามีความสัมพันธ์ของ activity ใช่ไหมครับ activity ของ zinc จะมีค่าเท่ากับ Partial pressure ของ zinc ที่อยู่ในระบบอลลอยนี้ แล้วหารกับ pressure ของ zinc ที่อยู่ในสภาพของบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ ซึ่งตัว pressure ของ zinc ในสภาพบริสุทธิ์เนี่ยเราสามารถหาได้ใช่ไหมครับ ตัวนี้เราสามารถหาได้จากสมการตัวนี้นะครับ ตัวบนคือสิ่งที่โจทย์ต้องการถามหา ก่อนเราจะได้ตัวบน เรารู้ตัวล่างแล้วเราก็ต้องหา activity ถูกไหมครับ activity ของ zinc ตัวนี้หาได้จากอะไร activity ของ zinc ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับ activity ของ zinc จะสามารถหาได้จาก activity coefficient ของ zinc คูณกับ mole fraction ของตัว zinc เองนะครับ ซึ่ง นั่นก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมโจทย์ถึงต้องให้สมการ activity ของ zinc หรือก็คือสมการตัวนี้มานะครับ เพื่อที่จะให้เราแก้สมการเพื่อหาค่า activity coefficient ของ zinc แล้วก็มาแทนค่าลงไปในตัวนี้นะครับ ดังนั้นวิธีการคำนวณในข้อนี้นะครับ ขั้นที่1เนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากการหา activity coefficient ของ zinc ก่อนนะครับ โดยที่จากสมการนะครับ RT log gamma zinc นะครับ มีค่าเท่ากับลบ31600 คูณกับ NCU ยกกำลัง2นะครับ เราก็ทำไมครับ แก้สมการเพื่อหาค่าแกมมานะครับ ตัวนี้เราจะได้เป็น log gamma zinc จะมีค่าเท่ากับลบ31600 n ของทองแดงมีค่าเท่าไหร่ครับ โจทย์บอกอะไรมา โจทย์บอก n ของ zinc มาใช่ไหมครับ แต่ว่าเราต้องรู้อยู่แล้วนะครับใช่ไหมครับว่าสัดส่วนของ zinc รวมกับสัดส่วนของทองแดงเนี่ยต้องมีค่าเท่ากับ 1 ดังนั้นถ้าสังกะสีเป็น 0.3 ดังนั้นทองแดงก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ทองแดงก็ต้องเป็น 0.7 ดังนั้นเราก็จะได้เป็น 0.7 ตัวนี้ยกกำลัง 2 แล้วก็หารด้วย RT นะครับ เราย้าย RT จากฝั่งนี้ไปหาร R ก็คือ 8.314 T คืออุณหภูมิที่สนใจก็คือ 1280 เคลวินนะครับ เราก็เนื่องจากมันอยู่ในฟังก์ชันลอการิทึมใช่ไหมครับ เราก็ใช้ e ยกกำลังออกมา เราก็จะได้ค่าแกมมาของสังกะสีนะครับ มีค่าเท่ากับ 0.233 นะครับ ตัวนี้ลองไปกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ ว่าทำไมถึงได้ 0.233 พอเราได้ค่าแกมมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาไปแทนในสมการเพื่อหา activity ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ activity ของ zinc เนี่ยมีค่าเท่ากับแกมมา zinc คูณกับ mole fraction ของ zinc ซึ่งก็คือ 0.233 เอามาคูณกับ 0.3 นะครับ เมื่อคูณออกมาแล้วจะได้ activity นะครับ activity ของ zinc อยู่ที่ 0.07 นะครับ 0.233 คูณ 0.3 ได้ 0.07 พอเราได้ activity ของ zinc แล้วใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นว่าตอนนี้เราได้สมการตัวนี้มาแล้ว ตัวหารยังไม่ได้หาใช่ไหมครับเราก็มาดูตัวหาร จากที่โจทย์ให้มาว่า log p เท่ากับลบ6,620 หาร t แล้วก็ลบกับ 2.26 log t แล้วก็บวกกับ 12.34 ใช่ไหมครับ หน่วยเป็นทอ เราอยากหา p เนื่องจากสมการตัวนี้เป็นของ pure นะครับ โจทย์บอกตรงนี้ เป็น vapor pressure ของ pure liquid zinc ตัวนี้ เป็นของบริสุทธิ์ แก้สมการนะครับ ตัวนี้ log P จะมีค่าเท่ากับลบ 6,620 หารด้วย T ก็คือ 1,280 แล้วก็ลบ 2ลืมบอกนะครับ ตัวนี้โจทย์เนี่ยให้เลขผิดมานะครับ เดี๋ยวขอลบก่อน ตัวนี้เลขที่ถูกต้องควรจะเป็น 1.26 นะครับ 1.26 log T อันนี้ก็ต้องแก้ด้วยเนาะ 1.26 นะครับ 1.26 log เป็นฐาน 10 นะครับ ตัวนี้ T ก็คือ 1,280 แล้วก็บวกกับ 12.34 ตัวนี้เนื่องจาก log ตัวนี้ฐาน 10 ดังนั้นถ้าเราอยากได้ P ก็ต้องใช้ anti log เป็น 10 ยกกำลังใช่ไหมครับ ดังนั้นเรา take 10 ยกกำลังเข้าไปทั้งสองข้างเนี่ย เราจะได้ P นะครับ เท่ากับ 10 ยกกำลังของก้อนนี้ทั้งหมดนะครับ 10 ยกกำลังของก้อนนี้ เมื่อกดออกมาแล้วจะได้ 1,790 นะครับ 1790.77 ตัวนี้ความดันหน่วยเป็นทอ โอเค พอเราได้ความดันแล้วนะครับ สุดท้าย จากความสัมพันธ์นะครับ โจทย์ต้องการหา vapor pressure เนาะ จาก activity ของ zinc มีค่าเท่ากับ partial pressure ของ zinc ซึ่งตัวบนเนี่ยเป็นอยู่ในสภาพของ alloy นะครับ ตัวล่างเป็น pressure ของ zinc ที่เป็นสภาพบริสุทธิ์ activity ตัวนี้คือ 0.07 นะครับ แล้วก็เท่ากับตัวนี้โจทย์ต้องการจะหา แล้วก็หารกับความดันตัวนี้นะครับ ของ zinc pure เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1790.77 ตัวนี้หน่วยเป็นทอ activity ไม่มีหน่วยนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ความดันของ zinc ที่อยู่ใน alloy นะครับ มีค่าเท่ากับ 0.07 คูณกับ 1790.77 ทอ นะครับ เลยได้ค่าความดันของ zinc เนี่ยมีค่าเป็น 125.39 นะครับ ทอ 125.39 39 ทอ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ เราจะได้ความดันของ zinc ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเขียนเน้นให้ก่อนละกันนะครับว่า in alloy นะครับ อยู่ใน alloy เติม s ด้วย <laughs> โอเคครับ